มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่1ข้อที่18ถึงข้อที่24ความว่า เรื่องราวการประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นดังนี้ พระนางมารีพระมารดาของพระองค์หมั้นกับโจเซฟ แต่ก่อนที่ท่านทั้งสองจะครองชีวิตร่วมกันปรากฏว่าพระนางตั้งครรภ์แล้วเดชะพระจิตเจ้า โจเซฟคู่หมั้นของพระนางเป็นผู้ชอบธรรม ไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผย จึงคิดถอนหมั้นอย่างเงียบๆขณะที่โจเซฟกำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝันกล่าวว่าโจเซฟ โอรสกษัตริย์ดาวิดอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนางนั้นมาจากพระจิตเจ้า นางจะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจากบาป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสผ่านประกาศกจะเป็นความจริงว่า หญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์ และจะคลอดบุตรชาย ซึ่งจะได้รับนามว่าอิมมานูเอลแปลว่า พระเจ้าสถิตกับเรา เมื่อโจเซฟตื่นขึ้นเขาก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ คือรับภรรยามาอยู่ด้วย คุณผู้ฟังครับบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ทำให้เราได้ทราบนะครับว่า ในยุคนั้น กว่าที่จะมีการสมรสกว่าที่จะมีการแต่งงานกันนั้น เป็นเรื่องไม่ง่าย ประเพณีการแต่งงาน แบบชาวยิวในยุคนั้น มี3ขั้นตอน ขั้นแรกครอบครัวทั้งสองฝ่ายจะต้องเห็นพ้องต้องกัน ว่าจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ส่วนขั้นที่สองก็มีการประกาศแก่วงสังคมทั้งสองก็เป็นคู่หมั้นกันถือว่าเป็นพันธะผูกพันซึ่งจะสิ้นสุดได้ ก็แต่โดยการตายจากกันหรือการถอนหมั้น อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับทั้งสองขั้นตอนนี้ยังไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศต่อกันนะครับ ส่วนขั้นที่สาม ทั้งสองได้แต่งงานอยู่กินกัน แต่เนื่องจากมารีและโจเซฟมั่นกันแล้วภาวะที่ดูเหมือนมารีนอกใจคู่มั่นนี้ สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างยิ่งในวงสังคม เพราะฉะนั้นตามบทบัญญัติทางบ้านเมืองของชาวยิวในยุคนั้นโจเซฟก็มีสิทธิ์ที่จะขอถอนมั่นมารี และทางการยิวเองก็สามารถที่จะให้ โจเซฟเอาหินขว้างมารีจนตายได้ คุณผู้ฟังครับวันนี้ โจเซฟคู่มั่นของพระนาง ซึ่งเป็นผู้ชอบธรรมไม่ต้องการให้เรื่องเอิกกระเริกและเป็นที่เสียหาย แก่พระนางมารี จึงคิดที่จะถอนมั่นอย่างเงียบๆทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝันกับโจเซฟ และตรัสแก่โจเซฟว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ด้วยเดชะพระจิต หญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชาย คุณผู้ฟังครับ มีคำถามหลายคำถามค้างคาใจ ของหลายคน ทำไมการเกิดจากหญิงพรหมจารีจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อความเชื่อของคริสตชน พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้า ต้องปลอดพ้นจากธรรมชาติของบาป บาปที่อาดัมถ่ายทอดแก่มนุษย์ทุกคน เพราะพระองค์ ทรงบังเกิดจากหญิงจึงทรงเป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่ฐานะที่ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า จึงทรงบังเกิดโดยปราศจากเค้าเงื่อนความผิดบาปของมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าทรงเป็นมนุษย์แท้และเป็นพระเจ้าแท้ แต่เนื่องจากพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ เราจึงรู้ว่าพระองค์ทรงเข้าใจดี ถึงสิ่งที่เราต้องประสบต้องต่อสู้ดิ้นรน และเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์จึงทรงมี ฤทธิ์อำนาจที่จะปลดปล่อยเราจากความผิดบาปทั้งมวล และสามารถที่จะกราบทูลพระองค์ ทุกอย่างที่เราคิด รู้สึกและต้องการ พระองค์เคยอยู่ในสภาวะที่เราเป็นอยู่ คือมนุษย์ ซึ่งพระองค์สามารถช่วยเราได้ หญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์ และจะคลอดบุตรชาย ซึ่งจะได้รับนามว่าอิมมานูเอล แปลว่า พระเจ้าสถิตกับเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ